ต่อไปก็จะเป็นการใส่ตัวหนังสือนะคะให้กับ ชิ้นงานของเรานะคะ ก็ตัวอย่างเช่นอาหารคือนะคะหมูที่นะคะคืออะไรแล้วก็ตัวหนังสือที่ใช้เป็นปุ่มนะคะ คลิกหน้าถัดไปนะคะ โดยเราจะใช้ control ที่ชื่อว่า label นะคะ คลิกเลือก control label จากนั้นก็วาดลงไปนะคะบนฟอร์ม แล้วก็มาตรง property นะคะ ในรายการที่ชื่อว่า text นะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์นะคะ ตัวหนังสือเข้าไปเองได้ หรือเราจะไป copy เอาตัวหนังสือที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ใน Microsoft Word มาใช้ได้เลย นะคะ ในที่นี้จะ copy ตัวหนังสือที่อยู่ใน Microsoft Word มาใส่ นะคะ ก็ทำการคัดลอก copy มาวางในช่อง text นะคะ แล้วก็กดปุ่ม enter นะคะ ตัวหนังสือที่เราต้องการก็มาแล้วโดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะคะ จากนั้นเราจะไปจัดการเกี่ยวกับตัวหนังสือนะคะ จัดการนะคะ รูปแบบก็ไปที่ฟอนต์นะคะ รายการฟอนต์ เราก็จะเลือกรูปแบบฟอนต์นะคะ โดยฟอนต์ตรงนี้เนี่ย เราสามารถที่จะดาวน์โหลดฟอนต์นะคะ ในอินเทอร์เน็ตมาใช้ได้นะคะ แต่เมื่อดาวน์โหลดมาใช้แล้วเนี่ยนะคะ เรา จะ Copy ชิ้นงานส่ง หรือเราจะ Copy ชิ้นงานไปทำที่เครื่องคอมพิวเตอร์อื่นเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้อง Copy รูปแบบฟอนต์นั้นน่ะไปด้วยนะคะ ในที่นี้จะใช้ฟอนต์มาตรฐานที่มีอยู่แล้วนะคะ จะใช้ฟอนต์ TS สารบัญนะคะ เลือกรูปแบบฟอนต์นะคะ ขนาดหนา แล้วไซส์สัก 18 นะคะ คลิกปุ่มโอเคนะคะ ในนี้มันจะติดฟอนต์ที่เป็นฟอนต์สารบัญไทยนะคะ ก็จะแก้โดยการลบ นะคะ รูปแบบ นะคะ ฟอนต์ IG นะคะ เลขไทยออก Enter ก็จะเป็นเลขอาราบิกแล้วนะคะ ทีนี้จะสังเกตได้ว่าฟอนต์ที่เราจัดรูปแบบให้มันใหม่เนี่ย นะคะ ก็จะมีอยู่บรรทัดเดียว แล้วขนาดความยาวก็จะเกินฟอร์ม ขนาดของฟอร์มนะคะ เราสามารถแก้ไขได้โดยไป คลิกที่ไอ้ label font เนี่ยนะคะ ที่เรามาวาง แล้วก็ไปที่ property ในรายการของ auto size นะคะ เปลี่ยน true ให้เป็น false นะคะ เราก็สามารถที่จะ ย่อขยายนะคะ ขนาดของฟอนต์ได้นะคะ ปรับแต่งได้นะคะ นะคะ ปรับแต่งได้ ทีนี้นะคะลองรันดูนะคะ โดยการคลิกปุ่ม start นะคะ ก็จะเห็นว่า มันจะมีพื้นหลังนะคะ เป็นสีเทา เราสามารถที่จะเปลี่ยนพื้นหลังหรือไม่ใส่พื้นหลังของตัวหนังสือได้นะคะ โดยการคลิกที่ Label นะคะ เมื่อกี้ แล้วก็ไปที่ Background นะคะ จะเป็นสีเทานะคะ ถ้าเราไม่ใส่นะคะ เราก็จะเลือกเป็น transparent นะคะ ก็จะไม่มีสีนะคะ แต่ถ้าเราต้องการนะคะ เราก็เลือกรูปแบบสีอื่นได้เลย นะคะ ในที่นี้จะเลือกเป็นสีเหลือง ถ้าต้องการกรอบข้อความก็เลือกรายการ body style นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีกรอบ ถ้าต้องการเปลี่ยนสีนะคะของตัวหนังสือก็ไปที่รายการ for color นะคะ เปลี่ยนจากสีดำนะคะ เป็นสีอื่นที่ต้องการได้นะคะ ในที่นี้จะเลือกสีน้ำเงิน นะคะ แบบนี้นะคะ ในส่วนของ นะคะฟอนต์นะคะ ตัวหนังสือที่เป็นหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 แล้วก็คลิกหน้าถัดไป ก็ใช้ Control Label เช่นเดียวกับ อาหารคืออะไรนะคะทำเหมือนกันเลยนะคะ